เมื่อเราติดเชื้อโควิดเราจะรู้ได้ไงว่าเชื้อโควิดลงปอดหรือไม่มีวิธีเช็คง่ายๆดังนี้ หนึ่ง วัดออกซิเจนในเลือดโดยใช้เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว เราจะจดค่านั้นไว้ก็คือค่า เอส พี โอ ทู ว่าได้เท่าไหร่ ส่วนค่าตัวล่างก็คืออัตราการเต้นของหัวใจนี้เราก็กำลังวัดนะครับ จะเห็นว่าค่าที่ได้คือ เก้าสิบเก้า กับ แปดสิบเจ็ด สอง ออกกำลังกาย สาม นาทีโดยการลุกนั่ง สาม นาทีหรือทำท่าจักรยานอากาศ สาม นาทีหลังจากเสร็จนะครับก็ตรวจวัดออกซิเจนปลายนิ้วอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งค่าที่ได้นะครับก็ควรที่จะเท่าเดิมหรือสูงขึ้นนะครับ ถ้าต่ำมากกว่าเดิมมา สามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ควรที่จะพบแพทย์นะครับจากนี้ของผมได้ เก้าสิบเก้า นะครับอัตราการเต้นหัวใจก็สูงขึ้นนะครับเลือดสูบฉีดนะครับก็ถือว่าการทำงานของปอดยังปกติครับ